สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ ผมกับบ่าวเค้กดนุชัยเมืองอำนาจนะครับ ในช่วง YOU DEE ME HAENG Record นะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับกสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มา เบิ่ง ต้นกวักมรกตนะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นไม้ มงคลชนิดหนึ่งนะครับ เพิ่นมีความเชื่อว่าถ้าผู้ใด ได้ปลูกไว้ในบ้านนะครับ เจ้าของก็จะมีโชคมีลาภนะครับ เป็นต้นไม้มงคลที่กวักโชค กวักลาภกวักเงิน กวักทอง เข้าสู่บ้านนะครับสำหรับเจ้าของที่เพิ่นมีไว้ในบ้านนะครับ อันนี้ก็เป็น ผลงานนะครับ มื้อนี้ บ่าวเค้กดนุชัยนะครับ ก็ได้ทำการ แยกกวักมรกตออกนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น4กระถางนะครับ กระถางที่1นี่ กระถางที่2นะครับเนาะ แล้วก็ กระถางที่3กับกระถางที่4นะครับผม ซึ่ง เบิ่งความงามของกวักมรกตนะครับ จะเห็นว่า กวักมรกตของอยู่บ้านเค้กดนุชัยนะครับ สิต้นสูงแห้งนะครับ ประมาณเมตรหนึ่งได้นะครับ ความสูงประมาณ1เมตรนะครับ วัดนะครับ เพียงแอว ของบ่าวเค้กเลยนะครับ ซึ่งความเชื่อหนึ่งนะครับ เพิ่นบอกว่า ถ้ากวักมรกต ต้นใดนะครับ ที่มี19ใบหรือว่า21ใบ จะเป็นมงคลแห้งนะครับ จะเป็นมงคลจะนำโชคนำลาภมาให้กับเจ้าของ เดี๋ยวสิพา ลองไปนับเบิ่งนะครับ ว่าก้านนี้นี่จะพอ21ใบบ่นะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21พอดีนะครับ
แสดงว่า ต้นนี้นะครับ มีคุณสมบัตินะครับ ครบเนาะ สามารถที่จะนำโชคนำลาภ นะครับสำหรับผู้ปลูกได้นะครับ เดี๋ยวลองมานับกันอีก ฟังทั้งนี้ นะครับ อีกกระถางหนึ่งนะครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24ใบนะครับ
โอ้ต้นนี้เกินนะครับ เกินนี่ เค้กดนุชัยยังบ่มีข้อมูลนะครับ ว่าสิเป็นมหาเศรษฐีเลยบ่นะครับ เดี๋ยวลงมานับอีกกระถางหนึ่ง นะครับ
หนึ่ง
สอง สาม
สาม สี่
สี่ ห้า
หก เจ็ด
แปด เก้า
10 11
เอ็ด 12
2 13
14
5
16 17
18 19
20
21 20
22
นะครับ
เนี่ยนะครับ ผู้ใดนะครับ เบิ่งแล้วนะครับ โอ้ สนใจนะครับ กวักมรกตนะครับ จากบ่าวเค้กดนุชัยเมืองอำนาจนี่นะครับ ก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับ ก็เฮ็ดง่ายๆนะครับ มื้อนี้ได้ขยายพันธุ์แบบแยกหน่อนะครับ ออกมาเป็นกระถางกระถางแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อต่อๆไปนะครับ จะให้เบิ่งวิธีการที่เราสามารถที่จะเอาใบของเพิ่นนะครับ เด็ดออกมาเป็นใบๆนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเอาลำต้นเนี่ยสามารถเอามาตัดเป็นท่อนๆนะครับ ก็สามารถที่จะเอามาปักชำแล้วก็ขยายพันธุ์ได้คือกันนะครับ มื้อนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ นี่ให้เบิ่งกันชัดๆอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับ นี่ใบนี่ก้านนี่มีความงามแฮงครับ ครบ 21 ใบพอดีพอดีนะครับ ตรงตามคุณสมบัติของที่เพิ่นว่าถ้าต้นใดมี 21 ใบแล้วเจ้าของนี่จะโชคดีแฮงนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ ช่วงอยู่ดีมีสาระโดยบ่าวเค้กดนุชัยเมืองอำนาจก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ